อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แฟนผียิ้ม ลาสมุส ฮอยลุนผ่านการตรวจร่างกายเซ็นแมนยูวันนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคอนดัง คอนเฟิร์ม ลาสมุส ฮอยลุนผ่านการตรวจร่างกายแล้ว เตรียมซบแมนยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการวันพุธนี้ โรมาโน่ระบุผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าฮอยลุนเพิ่งเสร็จสิ้นขั้นตอนผ่านการตรวจร่างกาย และได้ทำภารกิจส่วนแรกเกี่ยวกับสื่อในฐานะแข้งใหม่ของปีศาจแดงแล้วด้วย ตอนนี้ทั้งฮอยลุนและทีมงานของเจ้าตัวได้เดินทางออกจากแคนนิงตันเรียบร้อย โดยการเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีขึ้นในวันพุธนี้ รวมถึงการประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสร ทั้งนี้ตามรายงานระบุว่าอตาลันตาตกลงขายฮอยลุนให้กับแมนยูไนเต็ดในราคา 75 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 10 ล้านยูโร ขณะที่หัวหอกวัย 20 จะจรดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเวลา 5 ปี โดยมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีด้วย เผยโอนาน่าปัด 2 ทีมผู้ดีก่อนเลือกซบแมนยู ตัวแทนองเดโอนาน่าออกมายืนยันว่าผู้เล่นในความดูแลของตน ปฏิเสธ 2 ข้อเสนอใหญ่จากทีมในพรีเมียร์ลีกก่อนเลือกย้ายมาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เทนฮากมีส่วนสำคัญในการโน้มน้าวใจให้นายทวารรายนี้ย้ายมาอย่างผีแดงด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ ผู้รักษาประตูวัย 27 ลงเล่นไป 145 นัด ภายใต้การคุมทีมของเทนฮากที่อาแจ็คระหว่างปี 2017 ถึง 2022 และทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ทั้งในส่วนตัวและในแง่ของสไตล์การเล่นฟุตบอล ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ในเดือนเมษายน หลายทีมสอบถามถึงผู้เล่น อัลเบิร์ต โบติเนส ตัวแทนของโอนาน่ากล่าว ท็อตแนมสอบถามข้อมูล เชลซีก็ให้ความสนใจอย่างมาก มีการประชุมกันที่ลอนดอนด้วย และเชลซีก็พบกับอินเตอร์เช่นกัน แต่เทนฮากคือกุญแจสำคัญ เรารอคอยที่จะได้เผชิญหน้ากับผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาและพยายามที่จะคว้าแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามีความปรารถนาอย่างมากที่อยากจะดีกว่านี้ แม้สเปอร์จะเคยมองหาคนที่จะมาแทนอูโก ยอริสในระยะยาว และเชลซีก็หาคนที่มาแย่งตำแหน่งกับเกปา อาริซาบาราก้า แต่พวกเขาก็ไม่สามารถคว้าโอนาน่ามาได้ โอนาน่าเลือกที่ย้ายไปอยู่กับเทนฮากซึ่งเขารู้ว่าเจ้านายคนนี้ยอมรับ และพร้อมเจอความเสี่ยงในการเล่นของเขา ขณะที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันที่อาแจ็คพากันคว้าแชมป์ลีก 3 สมัย และแชมป์ดัตช์คัพอีก 2 สมัย แบรนดอนวิลเลียมฟูลแบ็กดาวรุ่งของแมนยูไนเต็ดตกเป็นเป้าหมายของลีดยูไนเต็ดที่ตกชั้นไปยังแชมเปี้ยนชิพและพยายามจะกลับลีกสูงสุดในทันที ดาวเตะวัย 22 พลาดโอกาสลงสนามเป็นส่วนใหญ่ในฤดูกาลที่แล้วเนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่จากนั้นก็พบว่าการแข่งขันในทีมชุดใหญ่เป็นเรื่องยากขึ้นไปอีกในการคุมทีมของเอริกเทนฮาก วิลเลียมซึ่งลงเล่นให้กับผีแดงไปมากกว่า 50 นัด หลังทะลุมาจากอะคาเดมี่เคยลงเล่นในช่วงสั้นๆ ภายใต้การคุมทีมของเดนิเอล ฟาเค่กุนซือคนปัจจุบันสมัยอยู่นอริช เมื่อระหว่างฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ตามรายงานจาก The Independent เปิดเผยว่าตอนนี้เขาตกเป็นเป้าสนใจจากสโมสรในถิ่นเอลเลนโรด ซึ่งสามารถเสนอเวลาลงสนามให้กับดาวรุ่งรายนี้เป็นประจำ พวกเขายังรายงานอีกว่าทีมของเทนฮากต้องการขายแบบถาวร เนื่องจากเทนฮากต้องการเงินทุนเพื่อนำมาซื้อเป้าหมายของเขาเพิ่มเติมในซัมเมอร์นี้ แมนยูเสร็จสิ้นการทุ่มเงินจำนวนมากในการคว้าตัวเมสันเมาส์และองเดโอนาน่ามาแล้ว และเร็วๆนี้ก็จะเป็นลาสมุสฮอยลุนที่มาถึงด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์อีกคน นั่นเป็นผลให้พวกเขาพร้อมขายวิลเลียน ซึ่งมีสถานะตามหลังลุคชอ ทะเลมาเลเซีย อารอนวานบิซาก้า และเดียโกดาโล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลดค่าตัวของเฟร็ดกองกลางบราซิเลียนลงเหลือ 12.9 ล้านปอนด์หลังได้รับความสนใจจากกาลาตาสลาย เฟร็ดเป็นหนึ่งในผู้เล่นของแมนยูที่กำลังจะถูกปล่อยตัวในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ต้องการดึงกองกลางรายใหม่มาร่วมทีม และมีข่าวอย่างหนักกับโซฟิยานอับราบัตกองกลางตัวเก่งทีมชาติโมร็อกโกของฟิเรนติน่า อัลเฟโด เปดูล่านักข่าวอิตาเลียนรายงานว่าแมนยูไนเต็ดได้ลดระดับความต้องการค่าตัวของเฟร็ดจากเดิม 17.2 ล้านปอนด์ลงมาเหลือที่ 12.9 ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้กาลาตาสลายทีมดังจากตุรกีที่ต้องการดึงเฟร็ดไปร่วมทีมได้พยายามตกลงค่าตัวกองกลางบราซิเลียนกับแมนยูแล้วแต่ไม่สำเร็จ เดลิเมลรายงานว่ากาลาตาสลายจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้แมนยูพิจารณาอีกครั้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ลุคชอเผยแข้งแมนยูอยากเห็นทีมคว้ากองหน้าตัวใหม่หลังใกล้เปิดตัวฮอยลุน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะได้ตัวราสมุสฮอยลุนกองหน้าของอตาลันตามาร่วมทีม ในขณะที่ลุคชอเชื่อว่าทีมของเขากำลังต้องการดาวยิงคนใหม่เข้ามาเสริมทัพหากต้องการประสบความสำเร็จ ลุคชอแบ็กซ้ายของแมนยูไนเต็ดทีมดังในพรีเมียร์ลีกยอมรับว่าเพื่อนร่วมทีมของเขานั้นกำลังอยากเห็นกองหน้าคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้หลังมีข่าวกับราสมุสฮอยลุน ปีศาจแดงใกล้จะปิดดีลดาวเตะอตาลันตาได้แล้วหลังจากมีข่าวกันมาระยะหนึ่ง ซึ่งฟูลแบ็กชาวอังกฤษได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กับทางสกายสปอร์ตว่า เราได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม และหวังว่าจะมีการเสริมทัพตามมาอีก เพื่อให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น ผมไม่ต้องการที่จะพูดเรื่องนี้ให้มากเกินไป เพราะผมคิดว่าตอนนี้เขายังไม่ใช่นักเตะของเรา ผมจึงไม่ต้องการพูดถึงมากนัก แน่นอนว่าเรามีอองโตนี่มาซิยาว รามาคาราฟอร์ด รวมถึงเจดอนซานโชก็สามารถเล่นตำแหน่งหน้าเป้าได้ แต่นักเตะที่เป็นกองหน้าแท้ๆคือสิ่งที่ทีมต้องการ ผมแน่ใจมากว่าสโมสรก็รู้เช่นกัน ผู้จัดการทีมก็เหมือนกัน และพวกเขาก็อยากเห็นใครสักคนย้ายเข้ามาด้วย ลุคชอกล่าว แมนยูมีเสียว อัมบาบรัดบอกเป็นในๆพร้อมอยู่ฟิออเรนติน่าต่อ โซเฟียน อัมบาบรัดยอมรับว่าเขาอาจอยู่กับฟิออเรนติน่าต่อไป เอริกเทนฮากอยากได้มิดฟิลด์รายใหม่หลังคว้าตัวลาสมุส ฮอยลุนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับฟิออเรนติน่า โซฟิยาน อัมบาบรัดกองกลางตัวเก่งของฟิออเรนติน่ายอมรับไม่ชัวร์กับอนาคตของตัวเอง และมีความเป็นไปได้ที่เขาจะอยู่กับฟิออเรนติน่าต่อไป แม้ได้รับความสนใจจากแมนยูก็ตาม เอริกเทนฮากอยากได้มิดฟิลด์รายใหม่ หลังจากสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวลาสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าจากอตาลันตาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชลอัมบาบรัดคือเป้าหมายหลักในตำแหน่งกองกลาง แต่แมนยูจะต้องปล่อยนักเตะบางรายออกไปก่อน เพื่อระดมทุนซื้อแข้งใหม่ ล่าสุดอัมบาบรัดออกมาพูดถึงอนาคตของตัวเองหลังเกมกระชับมิตรกับฟิออเรนติน่าว่า ผมไม่รู้ว่าจะได้ย้ายออกไปหรือเปล่า บางทีผมอาจจะอยู่ที่ฟิออเรนติน่าต่อก็ได้ แม้มิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกให้สัมภาษณ์ดังกล่าว แต่โรมาโน่ยืนยันว่าเจตนารมณ์ของแมนยูยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง พวกเขายังคงทำงานอย่างหนักเพื่อปิดดีลอัมราบัตให้ได้ โรมาโน่บอกว่าตอนนี้แมนยูทำการพูดคุยกับฝ่ายผู้เล่นเท่านั้น และยังไม่มีการยื่นข้อเสนอให้กับฟิออเรนติน่า ยูเซฟ เซอร์มิตีคาดว่าจะเดินทางมาตรวจร่างกายกับเอเวอร์ตันในสัปดาห์นี้ หลังตกลงค่าตัวกับสปอร์ติ้งลิสบอนได้เป็นที่เรียบร้อย สกายสปอร์ตอังกฤษรายงานว่าเอเวอร์ตันบรรลุข้อตกลงกับสปอร์ติ้งลิสบอนในการคว้าตัวเชอร์มิตีกองหน้าดาวรุ่งโปรตุเกสแล้ว ค่าตัวอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์ แบ่งเป็นก้อนหลัก 12 ล้านปอนด์บวกกับ add-on ส่วนเสริมอีก 3 ล้านปอนด์ รายงานข่าวคาดการณ์ว่าเชอร์มิตีจะเดินทางเข้ามารับงานตรวจร่างกายกับเอเวอร์ตันภายในสัปดาห์นี้ หากผ่านขั้นตอนทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเซ็นสัญญาเป็นการซื้อกองหน้ารายแรกให้กับชอนไดในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ ทางนี้มีความเป็นไปได้ที่การเซ็นสัญญากับกองหน้าดาวรุ่งวัย 19 จะเสร็จสิ้นก่อนเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่เอเวอร์ตันจะพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ สำหรับเชอร์มิตีปัจจุบันเล่นอยู่กับทีมชาติโปรตุเกสชุดอายุไม่เกิน 19 ปี ยิงไป 3 ประตูจาก 4 นัด และมีโอกาสเล่นในทีมชุดใหญ่สปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาล 2023 โดยเขายิงไป 3 ประตูจาก 21 นัดรวมทุกรายการ เชลซีพิจารณาส่งกาซาเด้ให้กับเลสเตอร์ยืมตัว เชลซีกำลังพิจารณาส่งเซซาเล่กาซาเด้กองกลางดาวรุ่งอิตาเลียนไปให้กับเลสเตอร์ยืมใช้งานตลอดซีซั่นหน้า ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานว่าเชลซีกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการส่งกาซาเด้ไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพกับเลสเตอร์ตลอดทั้งฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแผนการจากเดิม เดิมทีเชลซีต้องการปล่อยกาซาเด้ให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกยืมใช้งาน หลังส่งให้เรดดิ้งในแชมเปี้ยนชิพยืมใช้งานในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว แต่ตอนนี้กำลังพิจารณาข้อเสนอของเลสเตอร์ทีมที่เพิ่งตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการชาวอิตาเลียนที่เพิ่งคุมทีมเลสเตอร์ได้เป็นปีแรกปรารถนาจะยืมซากาเด้ มาเป็นแกนหลักในแดนกลางของทีมและดูเหมือนว่าเชลซีจะสนใจความเป็นไปได้นี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามยังไม่มีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้าย ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ยังไม่ปิดโอกาสกลับไปเล่นในเซเรียอาเช่นกัน หลังได้รับความสนใจจากฟิออเรนติน่าที่ต้องการยืมตัวกลางวัย 20 ตลอดทั้งฤดูกาลหน้า